กระจกบานนี้ค่ะดิฉันจะมอบให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะท่านปิดช่องคอมเมนต์ในเพจนายกในเพจชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาประชาชนไม่มีสิทธิ์ที่จะสะท้อนความรู้สึกไปยังท่านได้ดิฉันอยากจะบอกว่ากระจกบานนี้เวลาที่ท่านชี้หน้าใครบอกว่าก่อความวุ่นวายความไม่สงบท่านมองที่กระจกบานนี้ค่ะเวลาที่ท่านเที่ยวชี้หน้าใครบอกว่าเขาไม่มีมารยาทไม่รักชาติมองที่กระจกบานนี้และเวลาที่ท่านว่าใครว่าไม่อ่านประวัติศาสตร์ท่านก็มองที่กระจกบานนี้ทั้งหมด คนในกระจกค่ะขอบคุณมากค่ะ
ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทั้งหลายนะครับเมื่อเช้านี้ผมขออนุญาตติดภารกิจนิดหนึ่งไปกราบสมเด็จพระสังฆราชนะครับเนื่องในโอกาสวันอาสาฬหบูชาถวายธูปเทียนพรรษาและผมก็ได้แบ่งขอมอบให้กับทุกคนด้วยนะครับเนื่องในช่วงเวลาเป็นมงคลนี้ให้กับทุกคนทุกท่านนะก็สุดแล้วแต่ว่าใครจะรับได้รับไม่ได้ก็แล้วแต่นะเพราะว่าทุกอย่างเป็นไปตามกรรมนะทำกรรมดีก็ก็จะได้รับกรรมดีทำกรรมไม่ดีก็ก็คงปรากฏต่อไปนะครับผมเองพยายามทำอย่างเต็มที่ให้ดีที่สุดแต่อาจจะไม่ดีในสายตาของท่านก็ไม่เป็นไรวันนี้ท่านบอกว่า ชื่อผมมีความหมายโน่นนี่ ก็ไปคิดเอาละกันว่าตู่กับเตี้ยเนี่ยมันความหมายมันมันเหมือนกันไหม มันคงไม่เหมือนนะนะ แต่ไปดูที่ว่าประโยชน์อะไรใครทำอะไรมากกว่านะ ผมเห็นก็ท่านไปเคลื่อนไหวอยู่ข้างนอกตลอดเวลา นะท่านบอกว่าท่านศึกษาประวัติศาสตร์โอเคครับก็ดีครับ ท่านก็ปรึกษาศึกษาประวัติศาสตร์ส่วนที่ดีไว้บ้างกันแล้วกัน สิ่งที่ท่านทำในหลายๆอย่างวันนี้ทุกคนก็ปรากฏแล้วว่าเป็นเรื่องของการ เอ่อ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการก้าวล่วง นะสถาบันของชาติ
お前はもう死んでいる。何？
นะ
ท่านประธานคะ
ผมใช้คำ
ท่านประธานคะดิฉันประท้วงค่ะดิฉันขอใช้สิทธิพาดพิงค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะ
การ
ท่านนายก ได้กล่าวถึงดิฉันว่าดิฉันก้าวล่วงสถาบันตรงไหน
ก็เวลาเข้าไปเข้าเวลาขออนุญาตครับ
และ มาตรา ข้อหานี้มันผิดนะคะมันมีโทษร้ายแรงอยู่ดีๆจะมาปากพ้อยว่าคนอื่นอย่างนี้ได้ยังไง
โอเคครับขอบคุณนะเชิญนั่งเดี๋ยว
ครับ
อย่ามั่วนะคะอย่ามั่ว
ผมชี้แจง ผมชี้แจงเองฮะ ก็ตอนนี้
เที่ยวพูดตีขลุมแบบนี้นะคะ
ครับเชิญอภิปราย <coughs> เชิญนายกรัฐมนตรีต่อครับ
ก็เวลาท่านพูดอะไรมาทั้งหมดผมก็ฟังได้ท่านก็ฟังของท่านบ้าง คือผมไม่ได้ว่าอะไรที่มันเกินความเป็นจริงเท่าไหร่เพราะว่าไปดูในคดีต่างๆก็มีอยู่หลายคดีอยู่เหมือนกันก็ไปเตรียมต่อสู้คดีเอาแล้วกันนะ
ท่านประธานคะ
ครับ
ขอใช้ท่านพาดพิงดิฉันอีกแล้วค่ะ
ครับ
ถอนนะคะถอนคำพูดทั้งสองอย่าง
เอ่อไม่
มาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นมาตราร้ายแรงนะท่านเที่ยวมาป้ายให้ใครๆอย่างนี้ได้ยังไง
ผมไม่ได้ป้าย
นี่ก็เอาเด็กไปเข้าคุกไม่ยอมปล่อยไม่ให้ประกัน
ผมไม่ได้ป้ายหรอกครับ
ครับคุณอมรรัตน์นะฮะ
อย่ามั่วค่ะ
ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับกลการ
ถอน ถอนคำพูดค่ะ
ผมไม่ถอนนะฮะ
ครับคุณอมรรัตน์ครับก็
เมื่อวานก็ทำผิดกาลเทศะไปในสภา
ต่อไปครับ
ครับคุณอมรรัตน์ครับก็ฟังประธานนะครับ